เด้อเฮ็ดเกษตรอยู่หลังกองร้อยเด้อครับอยู่แปลงนี้ตั้งแต่เริ่มเฮ็ดมานี่บ่คันได้พาพี่น้องเฮามาเบิ่งจักเทื่อนะครับมื้อนี้มีโอกาสครบรอบ1ปีเต็มนะครับเฮ็ดเกษตรในพื้นที่1งาน มีการเลี้ยงปลาดุกนะครับปลูกพืชผักสวนครัวนะครับแล้วก็ไม้ผลหลากหลายแห้งนะครับมีทั้งบักซีดาบักฮุงต้นกล้วยแล้วก็ผักหลากหลายชนิดนะครับ จากพื้นที่ว่างเปล่านี่นะครับมาเริ่มต้นเฮ็ดได้ปีหนึงแล้วเด้อครับเด้ออยู่นี่แต่ก่อนตอนมาเป็นทหารใหม่นะครับอยากกินตำบักฮุ่งก็ยังได้ไปซื้อบักฮุ่งมาตำกินอยู่นะครับผ่านไป1ปีแล้ว ซุมื้อนี้บ่ได้ซื้อบักฮุ่งตำแล้วครับแล้วก็บักพริกบักเขือบักนาวก็สิพยายามปลูกไว้บ่ให้มันได้ซื้อนะครับแล้วก็อีกคำถามหนึงเลย พี่น้องเฮาหลายคนนี่จะมักถามกันเข้ามานะครับว่าอยากเริ่มต้นเฮ็ดเกษตรนี่บ่มีประสบการณ์เฮ็ดจังไดดีนะครับเริ่มต้นจังไดดีเดี๋ยวจะพาพี่น้องเข้าไปเบิ่งการเลี้ยงปลาดุกนะครับแล้วก็จะแชร์เทคนิคนำว่าเฮาเลี้ยงปลาดุกจังไดบ่ให้มันขาดทุนนะครับ สำหรับคำถามยอดฮิตว่าบ่มีประสบการณ์นี่อยากเฮ็ดเกษตรเริ่มต้นจังไดดีนะครับตอบง่ายๆเลย ซุมื้อนี่เฮายังได้ซื้ออีหยังกินแน่นะครับต้นบักฮุ่งนี่ยังได้ซื้อกินบ่บักพริกบักนาวบักเขือเครือยังได้ซื้อบ่นะครับให้เริ่มปลูกในสิ่งที่เฮายังได้ซื้อกินนะครับเฮ็ดไว้กินก่อนลดรายจ่ายในครัวเรือนอย่าเพิ่งไปเฮ็ดหลายนะครับอย่างเช่นผมนี่ปัจจุบันนี่ยังเป็นทหารนะครับมีเวลาแค่เสาร์อาทิตย์แล้วก็หลังเลิกงาน4 โมงแลงนะครับก็เลยเลือกเฮ็ดเกษตรในพื้นที่แค่1งานนะครับเฮ็ดในพื้นที่หน่อยๆเฮ็ดเอาที่พอเบิ่งไหวดีกว่าฝืนเจ้าของเฮ็ดนะครับเพราะว่าการที่เฮาฝืนเจ้าของเฮ็ดเกษตรนั่นมันจะเฮ็ดให้เฮาบ่มีความสุขแล้วก็เกิดความท้อใจเด้อครับเด้อ นี่ เริ่มจากหม่องนี้เลยนะครับครบรอบ1ปีนี่เฮ็ดมาพื้นที่ว่างเปล่าบ่ได้พาพี่น้องเฮามาเบิ่งจักเทื่อนะครับอันนี้ปลูกบักฮุ่งไว้ตั้งแต่มาเป็นทหารใหม่นะครับพอนิ้วมาส่งอยู่ค่ายมือแรกก็เอาบักโพกต้นบักฮุ่งขึ้นมานำเลย เป็นบักฮุ่งสายพันธุ์ต่ำเด้อครับเด้ออันนี้เป็นสายพันธุ์ดำเนิน แล้วก็จะมีนี่เป็นมะละกอเตี้ยนะครับแก้วกลางดงนี่ต้นเตี้ยๆนึงก็ออกหมากแล้วนี่ครับ ซุมื้อนี่มีปัญหาในการปลูกบักฮุ่งอย่างเดียวนั่นก็คือมันบ่พอต่ำนะครับคนมันหลายแห้งกองร้อยข้างๆก็มาปิดไปต่ำว่าตั้งแต่นี่เห็นมันหน่วยจังซี่บ่แม่นว่ามันพันหน่วยน้อยมันบ่แม่นเลยครับมันใหญ่บ่ทันคนกินนะครับ ปัญหาอยู่ในนี้อย่างเดียวก็คือบ่พอกินแต่ว่าก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับซุมื้อนี้เฮาได้ซื้อกินน้อยลงแล้ว อีกอย่างหนึ่งเฮาพื้นที่หน่อยๆนี่เฮ็ดในพื้นที่หน่อยๆนี่ดีเด้อครับเด้อพี่น้องอย่างแรกเลยคือเฮาเบิ่งนี่เฮาจะเบิ่งทั่วถึงนะครับแล้วก็ เวลาที่อย่างเช่นนี่พื้นที่หน่อยๆนี่ผมปลูกทั้งบักพริกบักเขือเครือแล้วก็บักฮุ่งอยู่นำกันเวลาเฮาหดน้ำมันก็จะได้รับน้ำกันไปเบิดเลยครับ แบบนี้เลย เวลาเฮาหดน้ำมันจะได้รับน้ำกันเบิดพื้นที่เฮาเกิดประโยชน์สูงสุดแล้วก็การมาดูแลเฮาก็บ่ต้องเสียเวลาหลาย ถ้าเฮาสิเริ่มต้นเฮ็ดเกษตรนั้นให้ถามเจ้าของก่อนว่ามีเวลาหลายปานใดนะครับให้เริ่มเท่าที่ไหวดีกว่าฝืนเจ้าของเฮ็ดนะครับบางคนนี่ไปเริ่มต้นเที่ยเดียวขาดประสบการณ์บัดนี้เฮ็ดหลายโพดเอาไปเอามาเบิ่งบ่ทันนะครับต้นกล้วยปลูกไปเหลืองอ้อยๆอยู่ก็มีนะครับเพราะว่าเริ่มต้นเฮ็ดหลายโพดนะครับเบิ่งบ่ทัน ตรงนี้ผมกับเบิ่งเจ้าของว่าเฮานี่เป็นทหาร มีเวลาแค่หลังเลิกงาน4 โมงแลงกับเสาร์อาทิตย์นะครับ ก็เลยเลือกเฮ็ดแค่นี้ละพื้นที่หนึ่งงานนะครับ กำลังพ่อเบิ่งไปอันนี้เป็นบ่อปลาดุกนะครับเด้อ เลี้ยงปลาดุกจะเข้าเดือนที่2แล้วครับนี่ครับ การเลี้ยงปลาดุกไว้ถ้ากินนะครับเด้อเพราะว่าอันนี้อยู่ค่ายเนาะครับเนาะ อยากกินนี่ยังก็ได้ซื้อกินก็เลยเอามาเลี้ยงเอง เลี้ยงปลาดุกอยู่ในบ่อเก่านะครับ อันนี้มันเป็นบ่อที่บ่ได้ใช้งานเฮาเก่ากระชังมาเลี้ยงใส่เลยนะครับ กระชังความกว้างประมาณ2คูณ5เมตร มณฑลนะครับ ความกว้าง2คูณ5เมตรมณฑล จริงๆเลี้ยงปลาดุกได้ประมาณ500ถึง700ตัวเลยนะครับ แต่ว่า อยู่นี่เลี้ยงแค่120ตัวแค่นั้นเองครับ ถามว่าเป็นหยังเฮาพื้นที่กว้างๆป่านนี้คือมาเลี้ยงปลาดุกหน่อยแท้นะครับ นี่แหละครับเป็นจุดตายของพี่น้องหลายคนว่าอยากเฮ็ดเกษตรพอเพียงนะครับลองย้อนถามลองคิดตามก็ได้บ่ต้องเชื่อที่ผมเว้าก็ได้เด้อครับเด้อ บางที่เฮาว่าสิเลี้ยงปลาดุกไว้ถ้ากินจังซี่เนาะครับเนาะ หือยากนะผมบ่เคยหือมาก่อนเลยเนี่ยครับ
เป็นว่าบ่อแค่นี้ก็เลี้ยงได้เหรอ
เลี้ยงได้ครับเลี้ยงได้ครับปลาดุก บ่แค่นี้ก็เลี้ยงได้นะครับเด้อปลาดุกนี่เป็นปลาที่เลี้ยงง่ายนะครับ นี่พี่น้องเฮาหลายคนบอกว่าโอ้ยผมละเหยียบในผักเด้อครับพี่น้องอยู่นี่ก็ปลูกแล้วนี่ครับข้างๆบ่อนี่ครับเหยียบไปแล้วนะครับในผักกะหล่ำกับอัน ต้น มะเขือเครือนะครับบ่รู้ว่าสิตักได้บ่พี่น้อง เพราะว่าปกติก็บ่ได้ตักแนวนี้นะครับเนาะ เกมมาดึงอันนี้ให้หน่อยดินี่ คนละส้นนี่ บ่ได้เตรียมพร้อมเลยครับมื้อนี้ ครบรอบ1 ปีก็มาเลี้ยงเลยทันทีดึงคนละส้นหน่อย จะลองตักปลาดุกดูว่าตัวใหญ่หรือยังครับ นี่เด้อครับเด้อ อยู่นี่เลี้ยงแค่100ตัวนะครับ จริงๆบ่อนี่เลี้ยงได้ประมาณ500ถึง700ตัวเลยนะครับ แต่ว่าถามว่าเป็นหยังคือเลี้ยงหน่อยแท้นะครับพี่น้องหลายคนอยากเฮ็ดเกษตรพอเพียงว่าสิเลี้ยงปลาดุกไว้กินนะครับ บัดนี้ลางเทื่อเฮาไปปล่อยเลี้ยงไว้หลายโพดนี่ครับ อยู่นี่มี100กว่าตัว บัดพอเฮาเลี้ยงไว้หลายโพดบัดนี้ว่าสิเลี้ยงไว้กินปลาดุกสมมุติว่าพี่น้องว่าสิเฮ็ดแบบพอเพียงนะครับเลี้ยงปลาดุกไปสัก2,000ตัว3,000ตัว นี่ครับ ลองคิดเบิ่งว่าเฮาเลี้ยงปลาดุก ไว้กินในครัวเรือนนะครับ สมมุติว่าเลี้ยง3,000ตัวนะครับ ว่าอยากได้หลาย 3,000ตัวนั้น อาหารมันกินต่อเดือนประมาณ2กระสอบพุ่นนี่ครับ เฮาไปเอาเงินค่าซื้ออาหารเลี้ยงปลาดุกหลายปานนั้นนะครับเอาไปซื้อปลากินสิบ่คุ้มกว่าบ่ซั่นเด้ครับจังว่า ก็เลยมันสิเกิดการขาดทุนนะครับ เพราะว่าบางที่เฮาเริ่มนั้นเริ่มเฮ็ดหลายโพดบางที่ประสบการณ์ก็ยังบ่ทันได้มี เลี้ยงปลาคนเลี้ยงปลามือใหม่ส่วนใหญ่สิบอกว่ามันขาดทุนเลยครับเพราะว่าปลามันเป็นสัตว์ที่กินเปลือง แล้วก็กินเป็นสัตว์ที่กินอาหารอยู่เป็นประจำนะครับ ของผมเหตุผลที่เลี้ยงแค่120ตัวก็เพราะว่าประมาณนี้ปริมาณแค่นี้มันกินไหวนะครับใหญ่มาเขาก็จับกินไปเบิดค่อยมาลงใหม่นะครับหาสิไปลง2,000ตัวให้จังไดเอาผมสิมาซื้อหัวอาหารเดือนละ2กระสอบอยู่ป่านนี้ซื้อปลาดุกกินสิบ่คุ้มกว่าบ่จังซี่นะครับ ก็เลยกลับกันเอาเลี้ยงในปริมาณเท่าที่กินไหวก่อนนะครับ เบิดเดี๋ยวค่อยลงใหม่หรือว่าสิเฮ็ดเป็น2บ่อ เลี้ยงเป็นรุ่นๆไปค่อยๆกินไปนะครับ แล้วก็ค่อยๆได้เรียนรู้การเลี้ยงปลาดุกไปนำนะครับเด้อ นี่แหละครับพื้นที่หนึ่งงานนี่ย่างมาซ้ำนี่ก็สุดแล้วนะครับด้านนี้จะเป็น ฟาร์มผักนี่ครับฟาร์มผักไฮโดรโปนิก เป็นแปลงเป็นการปลูกผักไฮโดรครั้งแรกเลยนะครับ ปลูกเพื่อเรียนรู้นี่แหละครับ เฮาบ่มีเวลาเฮาไปเฮ็ดหลายบ่ได้นะครับในตอนแรกแล้วก็เฮาบ่มีประสบการณ์ คนส่วนมากนี่ข้อผิดพลาดของการทำเกษตรก็เพราะว่าที่เฮ็ดให้เฮาขาดทุนหลักๆเลย มันเป็นเพราะการขาดประสบการณ์เด้อครับเด้อพี่น้องครับพอเฮาขาดประสบการณ์แล้วนะครับเฮาคิดว่าอยากมาปลูกผักเพื่อที่จะไปขายในตลาดสร้างรายได้เลี้ยงครอบครัวก็ว่ากันไป บัดนี้จุดตายมันอยู่ที่ว่าเฮาบ่มีประสบการณ์แล้วก็ เฮามาลงทุนเฮ็ดเกษตรหลายโพดโดยที่ขาดประสบการณ์นะครับบัดเฮาปลูกไปแล้วแรกๆผมปลูกผักไฮโดรครั้งแรกนี่ครับถือว่าต้นยังน้อยอยู่นะครับ ลองคิดเบิ่งพี่น้องเฮาออกจากงานว่าสิมาปลูกผักไว้ขายนะครับลงทุนไปเฮ็ดโรงเรือน ปลูกผักเป็นไร่สองไร่เบิดเงินเป็นแสนนะครับบัดนี้ผลที่ออกมาผักมันเป็นจังซี่ผู้ใดสิมาซื้อแม่นบ่ครับสุดท้ายแล้วเฮาปลูกผักแล้วมันขายบ่ได้ก็เลยเกิดความล้มเหลวสาเหตุมาจากว่าหนึ่งเลยเฮาขาดประสบการณ์แล้วก็มาลงทุนหลายโพดนะครับ ฉะนั้นแนะนำพี่น้องเฮานะครับผู้ที่ยังเฮ็ดงานประจำอยู่ทุกมื้อนี้นะครับคิดว่าอนาคตอยากมาเฮ็ดเกษตรให้เริ่มต้นเลยนะครับอย่างเช่นว่าผมปลดทหารไปนี่ผมอยากเฮ็ดฟาร์มผักไฮโดร นี่นะครับผมเริ่มเรียนรู้จากผักหากองก่อนนะครับบัดพอปลูกผักหากองไปแล้วเฮาเริ่มเรียนรู้ปัญหานะครับเฮาเริ่มรู้ปัญหาแล้วก็ อนาคตเฮาอยากไปเฮ็ดฟาร์มผักเฮาก็สามารถเฮ็ดได้นะครับแล้วก็เป็นคนที่ปลูกผักเก่งแล้วนะครับการเริ่มต้นการลงทุนเฮามันก็สิบ่ล้มเหลวเพราะว่าเฮาเรียนรู้แล้วเฮาเก่งแล้วนะครับ ตรงนี้พอเริ่มปลูกไปแล้วหากองเด้อครับเด้อ ปลูกหากอง บ่พอ3มื้อนะครับผักใหญ่บ่ทันเลยกินหมดเลยนะครับก็เลยนี่ได้สั่งมาอีกนี่ครับ ก็เลยสั่งผักมาเพิ่ม ถือว่าเป็นการเริ่มต้นที่ดีเลยถึงผักสิบ่งามแต่ว่าก็ได้กินแล้วก็แซ่บพร้อมนะครับสำหรับผักสลัดอันนี้คือการเรียนรู้นะครับสำหรับคนที่อยากเริ่มต้นเฮ็ดเกษตรว่าเฮ็ดจังใดบ่ให้มันขาดทุนหลายนะครับ คือจังปลาดุกจังซี่ผมก็บ่เลี้ยงหลายเพราะว่าย่านมันขาดทุนนั่นแหละครับ บางทีเฮาเลี้ยงหลายมันก็เปลืองค่าอาหารมากจนเกินไปนะครับเนาะก็สิเป็นการสิ้นเปลืองว่าสิเลี้ยงไว้กินก็กลายเป็นว่าซื้อหัวอาหารให้ปลาดุกแพงกว่าซื้อปลากินอีก บัดมาฮอดตรงนี้ก็เป็น ผมขออนุญาตใส่คำว่าสวนฝรั่งกิมจูในฝันนะครับเรื่องมองนี้ไอ้สวนฝรั่งใส่แดงในฝันนะครับจะมีพันธุ์หงเป่าสือมีแดงอโยธยาฝรั่งแตงโมนะครับแล้วก็เฟิ่นหงมี่อยู่นำกัน4สายพันธุ์เป็นฝรั่งใส่แดง ปัจจุบันนี้พี่น้องหลายคนกำลังตาโตนะครับตาลุกเป็นไฟเลยครับฝรั่งใส่แดงเพราะว่ามันขายได้โลนึงประมาณ150 บาทนะครับบางคนขายได้ขนาดนี้เลยนะครับราคาแบบนี้เทียบเท่ากันกับทุเรียนเลยนะครับแพงแห้งแล้วก็มีคนซื้อกินอีกต่างหากเพราะว่ารสชาติมันแซ่บแห้ง มาในปัญหามันอยู่ที่ว่าเฮาได้ยินว่ามันขายได้ราคาแพงปานนั้นนี่แหละครับมันเฮ็ดให้เกิดจุดตายก็คือเฮานี่ลงทุนหลายจนเกินไปผมเชื่อว่าหลายคนปัจจุบันนี้ ได้ยินจังซี่นี่ลงหมากฝรั่งไปเป็นไร่สองไร่แล้วนะครับมีหลายแปลงคือกันนะครับโดยที่ยังขาดความรู้ ผมก็เป็นคนหนึ่งที่ยังบ่ทันได้อยากขาดทุนนะครับแล้วก็ด้วยความที่มีประสบการณ์แล้วก็ได้ไปเรียนรู้เกษตรหลายแปลง อนาคตปลดทหารไปผมอยากเฮ็ดสวนฝรั่งไส้แดงนี่แหละครับผมก็เลยเริ่มปลูกไว้นี่ปลูกเพื่อที่จะเรียนรู้ว่าเฮานี่เฮ็ดให้ฝรั่งมันออกหมากออกผลได้บ่นะครับ เฮ็ดเพื่อมันอย่างหน่อยก็ดีกว่าเฮาฝันไว้ว่าอนาคตอยากเฮ็ดสวนฝรั่งแต่ว่าซุมื้อนี้เฮายังบ่ทันได้มีหยังเลยนะครับได้มีตั้งแต่เบิ่งใน YouTube ไปวันๆนะครับภาคทฤษฎีกับปฏิบัตินี่มันเอามาใส่นำกันได้นิดหน่อยแต่ว่าบ่ได้ทั้งหมดนะครับถ้าเฮาอยากเก่งอีหลีอยากสะสมประสบการณ์อีหลีอย่าเบิ่งแค่ YouTube ครับให้เริ่มต้นลงมือเรียนรู้เลยนะครับ พื้นที่หน่อยก็เฮ็ดคือผมเลยนี่ครับผมปลูกไว้อยู่นี่ประมาณ15ต้นนะครับแค่นี้ก็เพียงพอแล้วต่อการเรียนรู้ ตอนนี้นะครับผมกำลังเรียนรู้เรื่องของการบังคับให้เขาออกหมากออกผล เพราะว่าไปศึกษามาแล้วว่าฝรั่งต้นแค่นี้ก็สามารถบังคับให้ออกหมากได้นะครับเด้อตอนนี้ก็เริ่มเฮ็ดแล้วครับนี่ครับ เริ่มติดหมากตามที่คาดไว้นะครับหมากฝรั่งบ่มีอิหยังผิดพลาดนะครับปลูกไปก็ถือว่าปลูกง่าย ก็ถือว่าปลูกง่ายอยู่นะครับแต่ว่าสำหรับบางคนที่ยังบ่ทันได้มีประสบการณ์นี่ได้ยินแต่ว่ามันปลูกง่ายก็ไปลงทุนเลยบ่แม่นนะครับจังซั่นผมส่วนตัวผมมองว่าบ่ถูกต้องให้เฮาเริ่มต้นเรียนรู้ก่อน แล้วก็ที่ปลูกใส่เข่งอยู่ตอนนี้นี่นะครับเด้อ เพื่อที่จะว่าตอนนี้นี่ผมติดทหารอยู่นะครับแล้วก็สวนอยู่นี่ผมเป็นคนลงมือเฮ็ดเองทั้งหมดเลยนะครับ อนาคต เฮาปลูกไว้จังซี่นี่ฮอดมือปลดผมสามารถแบกขึ้นรถกลับบ้านได้นำทั้งเข่งเลยนะครับกลายเป็นว่าต้นไม้ที่ผมปลูกไว้อยู่นี่เป็นของผมเองนะครับแล้วก็มันสอดคล้องกันกับพี่น้องหลายคนที่ยังเฮ็ดงานประจำอยู่ปัจจุบันนี้นะครับ เฮาสิไปปลูกอยู่ในที่ทำงานก็บ่แม่นเพราะว่าเฮาออกไปแล้วมันก็ เอากลับบ้านบ่ได้นะครับฉะนั้นวิธีนี้แก้ได้โดยการปลูกใส่เข่งไว้เลยนะครับแล้วก็ในอีกอย่างนึง พี่น้องหลายคนคงสิคุ้นตาเด้อครับเด้อ ผลิตภัณฑ์ New T Super Humic ของบ่าวนิวเด้อครับเด้อพี่น้องหลายคนคุ้นตาแน่นอนตัวนี้เอามาใส่ถือว่าได้ผลดีอยู่ครับพี่น้องครับ แต่เดี๋ยวมื้อใดว่างๆสิพาพี่น้องมาสาธิตว่าฮิวมิกนี่มันมีบทบาทอย่างไรกับการทำเกษตรนะครับแต่ว่าก่อนอื่นจะสิพาไปเบิ่งโซนทางนี้ก่อน หลายคนนี่ครับคำถามโลกแตกว่าเริ่มต้นเกษตรจังไดดีแล้วนะครับผมก็บอกคือจังที่ว่านั่นแหละ เฮา คำถามที่พี่น้องถามผมมานะครับผมก็อยากย้อนกลับไปถามพี่น้องอยู่คือกันว่าปัจจุบันนี้ยังได้ซื้ออิหยังกินแน่นะครับแนวที่เฮาได้ซื้อนั่นแหละให้เริ่มปลูกเลยนะครับบ่จำเป็นต้องปลูกหลายกะว่าปลูกพอได้กินก่อนนะครับพอเฮาปลูกพอได้กิน มันก็สิเหลือกินเองดอกครับสักมื้อนึงพอมันเหลือกินมันก็สิเริ่มเข้าสู่กระบวนการแบ่งปันและก็สู่การขายในที่สุดนะครับอันนี้คือมันเป็นขั้นเป็นตอนของการทำเกษตร อีกอย่างหนึ่งที่อยากแนะนำพี่น้องเฮาแห้งครับตอนนี้ครับอันนี้แนมเห็นนี่ป่ะครับกล้องข้างใน นี่เลยนะครับสำหรับมือใหม่ ตอนแรกผมเฮ็ดเกษตรนี่ผมยังได้หิวน้ำหดอยู่ด้วยครับนี่ครับ อันนี้อยากแนะนำนะครับ เป็นแนวเฮ็ดระบบน้ำนี่ครับ ผมจะให้เบิ่ง ตัวนี้แต่ว่ามัน นี่ครับ เขาเอาสายยางมาสวมใส่แบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวถอดออกเดี๋ยวพี่น้องเขาจะ เห็นบ่ชัดนะครับ เห็นแบบนี้เลยนะครับถ้าเอามาเสียบปุ๊บนะครับ ระบบน้ำในสวนนี่ทำงานเลย พื้นที่ผมสองไอพื้นที่หนึ่งงานนะครับใส่อันนี้สองตัวนี่จบเลยนะครับสำหรับคนที่บ่มีเวลา ตัวนี้สามารถทุ่นแรงได้ดี ในการซอยเฮาหดน้ำนะครับ เขาเอิ้นว่าสปริงเกอร์อีหยังสักอย่างนี่แหละ ตอนนี้กำลังสั่งมาจากต่างประเทศอยู่เด้อครับเด้อหนึ่งสั่งมา100ชิ้นว่าจะไปใส่กับแปลงยานะครับ ถ้าพี่น้องสนใจเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับเดี๋ยวจะได้สั่งมาเพิ่มนะครับ แต่ว่าตอนนี้ยังบ่ทันได้มี แต่ว่าแบบ จะเป็นลักษณะตัวสีส้มนะครับ ช่วงนี้มันติดงานตรุษจีนอยู่นะครับขนส่งจากจีนมาไทยมันติดนะครับ ก็เลยเฮ็ดให้ช่วงนี้ยังบ่ทันได้มีสินค้าให้พี่น้องเฮาแล้วก็อีกอย่างหนึงนี่ดีแฮงนะครับสำหรับคนพื้นที่หน่อย เห็นบ่ครับน้ำแต่ละหยดนี่มันพุ่งไปกว้างแฮงนะครับ แต่ว่า ในมุมมองของผมบ่อยากปล่อยพื้นที่มันว่างเปล่าถิ่มๆไปซื่อ ด้านล่างนี่แซมใส่เบิดแล้วครับ มีบักพริกกับบักถั่วพุ่มนะครับ ปลูกใส่นำกันเลย ถามว่ามันงำกันบ่เฮามาปลูกใส่นำกันแนวนี้นะครับ บอกได้เลยว่ามันบ่งำนะครับเด้อ เดี๋ยวขออนุญาตปิดน้ำก่อนจักหน่อยนะครับจะได้พาพี่น้องเฮาย่างเบิ่งได้นะครับ นี่ครับ มันบ่งำดอกครับพี่น้อง เพราะว่าต้นบักพริกกับบักเขือเครือนี้มันเป็นพืชที่มักอยู่ในฮ่มรำไรอยู่แล้วนะครับ สังเกตว่าบางฤดูเขาจะเฮ็ดเป็นโรงเรือนหรือว่ามุงแสลมเพื่อปลูกบักเขือเครือหรือว่าปลูกบักพริก มันสิงามเป็นพิเศษนั่นแหละครับ ต้นไม้ม่วนนี้มันจะมักอยู่ในแสงรำไรนะครับ ฉะนั้นเหมาะสมมากๆเลยในการที่เราจะเอามาปลูกใส่ต้นบักฮุ่งหรือว่าต้นกล้วยแนวนี้นะครับ แล้วก็พื้นที่เกิดประโยชน์สูงสุดอีกต่างหากนะครับ แล้วก็ด้านล่างหมองนี้ เขาจะ ปูเป็นหญ้าเด้อครับ เด้ออยู่นี่ เพราะว่าดินบ่ดีเลยนะครับ บอกได้เลยว่าอยู่นี่มันดินบ่ดี ขุดบักจกจนว่าบินนะครับ จนบักจกจนเสียมงอนะครับว่าสิปลูกต้นไม้ในปีแรก แล้วก็ปีแรกที่เราปลูกนี่บ่งามเลยนะครับ เพราะว่ามันเป็นผมก็งงอยู่ว่าเป็นหยังพื้นที่นี่มันคือปลูกต้นไม้บ่งามแท้นะครับ ที่เห็นงามๆอยู่จังซี่เพราะว่าเราเพียรเอาเรารดน้ำเป็นประจำแล้วก็ หาฝุ่นมาใส่อยู่เรื่อยๆนะครับ แล้วก็ขาดบ่ได้เลยนั่นก็คือการห่มฟางนะครับ ถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญพี่น้องผู้ใดดินบ่ดีก็ให้บัดพ่อเฮาเอาฟางมาห่มให้น้ำเป็นประจำแล้วก็เอาฝุ่นขี้แพะมาใส่นะครับ กลายเป็นว่าสวนเฮางามเลย แล้วก็ระบบน้ำเฮาพร้อม ตอนแรกๆเฮ็ดอยู่ปีแรกนะครับติดปัญหาคือกันว่า มันบ่ค่อยมีเวลามาหดนะครับต้นไม้มันขาดน้ำน้ำบ่พอมันก็เหลืองเหมือนธรรมดา ก็เลยแก้ปัญหาด้วยตัวนี้แหละครับเฮาบ่มีเวลายามมื้อเช้าเฮาก็แค่ย่างมาเปิดก๊อกน้ำนะครับถิ่มไว้แล้วก็ไปอาบน้ำแล้วก็มาปิดก๊อก ในสวนเฮานี่เปียกถูกรดน้ำอัตโนมัติเลยนะครับ ก็เป็นการแก้ปัญหาสำหรับคนที่บ่มีเวลาได้คือกันนะครับ โดยที่ต้นทุนในการซื้อบ่เกิน200นะครับเด้ออันนี้สั่งมา หมู่ผมสั่งมานะครับ200กว่าบาทก็เลยเกิดความสนใจแฮงนะครับอยู่บ้านตอนนี้ก็แปลงหญ้าเลี้ยงหญ้าไอ้ปลูกหญ้าให้งัวก็ขาดน้ำคือกันเพราะว่าบ่มีสปริงเกอร์ก็เลยสั่งมา100ตัวว่าสิไปลองใส่อยู่บ้านเบิ่งนะครับแต่ว่าทดลองมาแล้วหลายเดือนแล้วตัวนี้ว่ามันดีแฮงมันน่าใส่นะครับ ก็มีคอมเมนต์บ่ครับ
มีอยู่
มาครับเดี๋ยวผมขออ่านคอมเมนต์นะจักหน่อยก่อนที่จะลาพี่น้องเข้าไปนะครับเด้อพื้นที่หนึ่งงานนะครับ
ถือผ้ายองซุ่มมันเลื่อนบนยังไงวะ ไม่ขึ้นอยู่เด้
กู๊ดบอยว่าซั่นเพิ่นว่า <laughs> สวัสดีครับน้องน๊อต นะครับบ่แค่แล้วก็คิดฮอดและติดตามโอ้ขอบคุณหลายๆครับคุณพี่คังคุใบนะครับใส่งานคนป่วย <laughs> หมูมันหายมันใกล้หายแล้วเด้อครับเด้อมันเตะตะกร้อได้แล้วนะครับ <laughs> เอิ้นมาเฮ็ดซอย มีคนปลูกในเข่งหลายอย่างเลยแมนครับผมใช้ขวดน้ำเจาะรูพุ่งเหมือนกัน แต่บังคับทิศทางยากโอ้น่าสนใจอยู่ครับไอเดียเอาขวดน้ำมาเจาะนะครับเดี๋ยวผมอยากลองเบิ่งอยู่ถ้ามีเวลาว่างนะครับเด้อตัวนี้ถือว่าดีแห้งแต่ว่าอันที่ผมสั่งมามันจะเป็นสีส้มนะครับสั่งมาจากประเทศจีนเลยเพราะว่าอยู่ในไทยนี่หาบ่ค่อยได้นะครับแบบนี้ยังบ่ค่อยได้มี อันนี้ก็เป็นต้นกล้วยนะครับสวนกล้วย แล้วก็ เกินไว้แต่ลืมบอกพี่น้องเฮาที่ว่าปลูกอีหยังดีนะครับสำหรับคนที่บ่มีประสบการณ์ก็คือจังว่านั่นแหละครับปลูกกล้วยกับบักฮุ่งนี่แหละครับแนวมันปลูกง่ายๆนี่ละโลด นะครับคิดอีหยังบ่ออกกับปลูกกล้วยไว้ก่อนก็ได้นะครับเพราะว่ากล้วยนี่มันเป็นพืชที่มีจุลินทรีย์ในตัวนะครับพี่น้องเฮาเคยได้ยินบ่คำว่าจุลินทรีย์หน่อกล้วยนะครับ เฮาเอากล้วยไปปลูกปรุงดินไว้ก่อนก็ได้แล้วก็อย่างที่สองก็คือ กล้วยนี่มันเป็นพืชที่ซุ่มน้ำนะครับ มีกล้วยอยู่ไสแสดงว่าดินอยู่หันมันจะซุ่มกว่าที่อื่นนะครับเพราะว่ากล้วยนี่เป็นพืชที่มีน้ำเยอะนะครับอันนี้คือข้อดีของกล้วยแล้วก็เฮาก็ได้อยู่ได้กินได้ขายน้ำนะครับแต่ว่าจะปลูกกล้วยก็ นึกเบิ่งให้ดีว่าจะปลูกกล้วยสายพันธุ์ใดนะครับเพราะว่าคนแต่ละพื้นที่นี่นิยมกินกล้วยต่างกันนะครับ ปัญหาอย่างหนึ่งของพี่น้องคนอีสานเฮาปลูกกล้วยหอมนั่นก็คือ กล้วยหอมนี่ปลูกแล้วขายบ่ได้นะครับเพราะว่าคนอีสานกินกล้วยหอมหน่อยแห้งนะครับแต่ในทางกลับกันปลูกกล้วยน้ำว้าบัดบ่พอขายผัดว่านะครับฉะนั้นเบิ่งให้ดีว่า เฮาจะปลูกกล้วยพันธุ์ใด พันธุ์ใดเหมาะกับพื้นที่เฮานะครับหรือว่าอยากให้ดีเลยให้เน้นปลูกหลายๆสายพันธุ์ไว้นะครับปลูกแบบผสมผสานนะครับเด้อ ตรงนี้นะครับพิกัดอยู่ ค่ายกรมหลวงชุมพรนะครับเด้อสัตหีบจังหวัดชลบุรีนะครับอยู่ใกล้ๆหาดเตยงามพี่น้องเวลาเสาร์อาทิตย์อยากเข้ามาดูงานก็ติดต่อเข้ามาได้เด้อครับเด้อเข้าไปในเพจแล้วก็ทักเข้ามาเลยนะครับทักเข้ามาเพื่อที่จะมาขอติดต่อดูงานได้เลยนะครับเดี๋ยวจะขออนุญาตผู้บังคับบัญชาเดี๋ยวจะพาเขามาเบิ่งนี่แหละครับพื้นที่เล็กๆนะครับแต่เต็มไปด้วยเรื่องราวมากมายแล้วก็ความสุขนะครับนี่ย่างเขามาเบิ่งสวนทุกมือเลย นี่ครับ ตอนนี้กำลังจะปลูกบักฮุงเพิ่มนะครับพูดนะกิ่งตอนบักฮุงเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งจักหน่อยปัญหาอย่างเดียวอีหลีก็คือบักฮุงบ่พอต่ำนะครับอยู่นี่ เห็นพูดอีสานนะครับ อยู่ผมเป็นคนอุบลราชธานีนะครับเด้อ นี่ครับ อันนี้เป็นบักฮุ่งกิ่งตอนนะครับเฮาปลูกไว้เฮาไปตอนมานะครับ เพื่อที่จะขยายพันธุ์มัน เพราะว่าบักฮุ่งอยู่นี่บ่พอต่ำแล้วก็ปลูกบักทั่วไว้นะครับสำรองไว้ก่อนนะครับอยู่นี่กินตำบักฮุ่งดีแห้งเด้อครับพี่น้อง ก็จังว่าคนอีสานนี่ไปอยู่ไสว่าแต่มี ตำบักฮุ่งอยู่ในภาคเขานี่กินข้าวแซ่บโลดนะครับ ก็ได้ปลูกไว้นะครับ อันนี้ก็บักทั่วนี่ปลูกเข้ามาเสริมไว้ ปลูกสำรองต้นบักฮุ่งนะครับ อ่ะโอเคแล้วครับพี่น้องครับสำหรับมื้อนี้ ได้อ่านคอมเมนต์แล้วได้ตอบคำถามแล้วก็พาพี่น้องเข้ามาเปิดตัวสวนพื้นที่หนึ่งงานนะครับเฮ็ดเกษตรหลังกองร้อยเป็นครั้งแรก ครบรอบ1ปีเต็มจากพื้นที่ว่างเปล่านะครับ สำหรับมื้อนี้ก็ขอจบพี่น้องเข้าไปเพียงซ้ำนี้ครับพี่น้องครับขอบคุณหลายๆด้วยครับเด้อที่มาติดตามรับชม การไลฟ์สดในครั้งนี้ครับผมไว้พ้อกันใหม่ในโอกาสหน้าครับขอบคุณครับสวัสดีครับ